มาแล้วนะคะ ละครใหม่ช่อง เจ็ด ก็ไปดูกันเลย สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มีละครใหม่ของทางช่อง เจ็ด มาแนะนำ เป็นผลงานของพระนางสายบู๊ แต่เรื่องนี้ไม่บู๊แล้วนะ ไปอ่านข่าวกันเลย เปิดโผรับลมหนาว มีชื่อเรื่องว่าทุกอณูฤทัย เมื่อการแต่งงานกับผู้ต้องสงสัยคือฉากบังหน้า ภารกิจสืบคดีลับจึงกลายเป็นภารกิจรักโดยไม่รู้ตัว จินจินนะ พบ ฮาน่าลีวิทร่วมด้วย ฟิล์มกัญญกิจ กิฟสุพิชชา เวลดิสกร สมายศศินา และนักแสดงอีกคับคั่ง ผลิตโดยค่ายมุมใหม่ เราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรอคอยผลงานใหม่ของพระเอกจินจินนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ถอนตัวจากละครเรื่องฤทัยบดีนะคะ ก็มาเป็นพระเอกในละครเรื่องนี้ทุกอณูฤทัย ชื่อเรื่องคล้ายๆกันด้วยนะ แถมเรื่องนี้ได้เป็นพระเอกนำเลย ไม่ใช่ละครบูแล้วนะ แล้วก็ยังได้กลับมาร่วมงานกับนางเอกฮาน่าลีวิทคู่นี้เคยร่วมงานกันในสัมปทานหัวใจ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการมาแนะนำละครใหม่ช่อง เจ็ดถ้าช่อง เจ็ด เนี่ยเปิดโผละครใหม่มาเพิ่ม ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนนะคะ ได้ทราบแน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย